โลโลโล ก็หวัดดีทุกคนนะครับผม ก็วันนี้เป็นงาน ของงานตักดินออกนะครับ กองดินนี่ครับ กองดินครับ เราจะตักใส่รถดำครับคันนี้ครับ ชิวๆครับผม ไม่รู้ว่าจะน่ารถเดียวน่าจะหมดนะครับ จัดไปครับผมชิวๆครับผม เราจะจอดรถตรงนี้ จอดตรงนี้แหละผมว่านะ แล้วก็ขับรถดำไปเทียบเลย ปั๊บ ไปครับผม ไปดีไปดี บืนบืน จอดครับ อ๋อตรงนี้น่าจะถึงอยู่นะครับผมว่า ก็ ลุยกันเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เวลาเป็นเงินเป็นทองหรือเปล่า ก็ตอนกลางคืนอีกแล้วที่อัด โอ้โห เมื่อกี้แรก ก็ระวังนะครับ ก็ดูดีๆว่าเดี๋ยวเผื่อมันจะ เลยนะครับ เผื่อมันจะเลยรถมันจะลง ข้างกระบะเอา เคยนะครับผมเคยนะครับ นี่ เทไปดูครับ เทนี่เลยนู่นนะครับ ล้นไปตรงนู้นนะครับ แล้วก็ภารกิจไม่สำเร็จก็ตาม เก็บที่หลัง โอ้โห ลำบากลำบนเหลือเกิน ก็ระวังนะครับ อันนี้ขุดไม่เต็มบุกี้สักทีอะไรเนี่ย ซี ค่อยๆครับ มันต่ำเกินครับ ถ้างานตักใส่ดำอย่างนี้ต้องเป็น อีกคันหนึ่งนะครับ เป็น แมคโครอีกคันหนึ่งมันจะสูง ที่นั่งมันจะสูงครับ มันจะมองชัดกว่า เฮ้ย มันจะพอไหมนี่ มันจะพอไหมนี่ หนึ่งคันเนี่ย มันจะพอไหม ตักดินสะดำครับผม เอาไปขายครับ ฟาร์ม โอ้ผมว่าไม่พอนะเนี่ย มันยังไม่หมดเลยเนี่ย นี่ครับ ดำเต็มแล้วครับ รถดำเต็มแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาดินไปเทก่อนนะครับ เราจะไปด้วยกันเลย นี่ครับ สอยมาครับ เดี๋ยว control มันใหญ่ครับ เดี๋ยวผมปรับก่อน ก็มาที่ตรงนี้แล้วก็อันนี้ครับ ปรับลงอันนึงครับ นี่เล็กแล้วครับ ขับง่ายครับ โอ้โห เต็มแล้วครับ เดี๋ยวเรา เอาแมคโครจอดรอตรงนี้ครับ และเดี๋ยวดินไปเทก่อน ไปครับผม ก็ ตรงนี้ มันวาร์ปไปแล้วครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับแล้วก็ ไปตรงนู้นครับ ไปตรงที่ขายนะครับนี่ครับ เราจะโชว์การถอยแบบ professional ให้ดูนะครับ ถอยแบบกากๆให้ดูนะครับ ขับยากมากครับรถพ่วงนะครับ ปั๊บปั๊บถอยครับผม นี่ครับ professional ครับ professional ครับนี่ครับ ถอยครับผม นี่ โอ้โหเรียบร้อยครับนี่ ผมไปฝึกถอยมาใหม่แล้วเมื่อก่อนนี่ถอยแบบ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อฝีมือตัวเองครับ ถอยแบบ เหมือนไม่เป็นเลย นี่ครับเราก็ดำไปไม่รู้จะได้กี่บาทได้กี่บาทเนาะ ปั๊บ 8,000 ครับโอ้โหดินกองเดียวได้ 8,000 ครับมาแป๊บ ก็ตอนนี้ก็อากาศร้อนมากนะครับผมอัดตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับ ร้อนมากเลยครับ แบบว่าอยากจะ โดด สระเล่นน่ะนี่ครับมันหกครับเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้ขนาดเมื่อกี้ระวังแล้วยังหกได้ครับ จอดไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ ตักต่อครับเอาให้หมดครับ อุ้ยมองไม่เห็นว่ะ เอาที่มันมองเห็นดิ ชึบ เอาเรา ตักแบบนี้ดีกว่า ค่อยๆแซะมาเรื่อยๆ มันจะมองเห็นง่ายกว่ากันนะครับ ฟืบ ก็อย่าไปครับผมอย่าไป ชื่อ อาจจะเล่นออนไลน์ได้ครับแต่ว่า ถ้าเล่นออนไลน์ได้นี่ ให้แบบ ขับดำคนหนึ่งรถไถคนหนึ่งแมคโครคนหนึ่งโอ้โหสนุกเลยครับ แบบ เล่นจนลืมฟ้าลืมตะวันไปเลย ชิว นี่ครับเรากะจังหวะ <coughs> สองรถน่าจะได้อยู่นะมั้ง หรือเปล่า ไปครับ เทครับผมเทโอเค ชิว ค่อยๆดึงเข้ามาก็ได้ครับเพราะเดี๋ยว ดึงไวมันจะตักไม่ทันนะ เวลาดึงอะไรอย่างนี้ เทปั๊บโอเค จุ๊บ เพลินๆครับขับแมคโครนี่เพลินชิบหายเลย เพราะว่า รถคันอื่นมันโอ้โห มันยังเหลืออีกเหรอเนี่ย เหลืออีกนิดนึงเราก็ต้องไปอีกแล้วครับเราจอดรอไว้ก่อน ไปครับผมเอาอะไรนี่โอ้โห200,000 220,000ครับโอ้โห ไปครับ เหมือนเดิมครับเราจะโชว์การถอยแบบ professional นะครับผม เอ้ยมันทำไมขับไปยังเบรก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  เบรกเบรกเบรกทีนี้ก็ถอยได้อยู่ ถอยครับใส่เกียร์ถอยครับ วิธีถอยนี่อย่ากด คันเร่งค้างนะครับแล้วก็ มันจะถอยไวเกินแล้ว ให้กด แป๊บหนึ่งแล้วก็ปล่อยแป๊บหนึ่งแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ย แล้วก็ดัมไปครับมันอาจจะไม่ตรงครับช่างมันครับ โอเทช้าเหลือเกินดัมก็ได้ต่ำเหลือเกิน ประเทศนอกมันแบบนี้จริงเหรอ ก็รถสุดท้ายครับ รถคันสุดท้าย นี่อ่ะโอ้โห หกเยอะเกินจอดนี่แหละจอดนี่แหละจอดนี่แหละ หก ต่อครับผม ดึงช้าๆครับมัน จะตักทันนะครับ ดึงไว้มันก็ตักไม่ทัน หกหรือเปล่า ผมว่าหกนะไม่เหลือหรอก นี่ขนาดระวังแล้วนะ จุ่มปุ๊บ ค่อยๆครับ โอเคครับบุ้งกีนี่ก็เสร็จแล้ว ปั๊บ เรียบร้อยโอ้โห ถ้าจะกระตุกขนาดนี้นะ เทออกกันครับบุ้งกีนี้แล้วก็ขับรถออกครับ นี่ครับก็ดึง control นะครับดึง control ตัวเดินนี่ครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ เห็นไหมครับนี่ดึงปุ๊บนี่ครับมันก็จะเดินให้เรา แล้วก็ขับรถ รถดำออกนะครับ ขับออกไปครับ ดำพ่วงนะครับดำพ่วงเบรกเอียกแล้วก็ เป็นว่าเสร็จพิธีครับงานนี้ก็ เดี๋ยวงานหน้าเจอกันใหม่ครับแล้ว คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ